งานนี้บอกเลยครับว่าบิ๊กป้อมเดือดของแท้นะครับแม้ว่าจะเป็นทหารแก่ Never Die แต่ว่าเรื่องของไทยกัมพูชาดินแดนเนี่ยออกมาประกาศเลยนะครับว่าพร้อมที่จะปกป้องด้วยชีวิตแล้วก็ขอฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะครับว่าการแก้ไขปัญหานี้ควรที่จะทำอย่างไรบ้างพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับในอดีตก็เคยเป็นทั้งรัฐมนตรีกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกมาแล้วนะครับบอกว่ากติกาสากลเนี่ยมีไว้ใช้สำหรับสุภาพบุรุษนะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ยอมเจรจาด้วยความจริงใจต้องเตรียมมาตรการเชิงรุกเพื่อสร้างแต้มต่อให้ไทยได้เปรียบไม่หลงกลเป็นฝ่ายเสียเปรียบเรียกร้องให้สื่อสารกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดในเวทีระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปถึงกำลังชายแดนชื่นชมทัพบกทัพเรืออากาศโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่2แล้วก็กำลังพลทุกนายที่เสียสละเฝ้าระวังภัยคุกคามต่อผืนแผ่นดินด้วยความเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวนะครับพร้อมกับย้ำในประโยคสำคัญเลยนะครับว่าประเทศไทยยึดมั่นในสันติภาพแต่หากมีการลุกล้ำอธิปไตยแม้แต่น้อย ต้องพร้อมปกป้องด้วยชีวิตเพราะแผ่นดินไทยต้องเป็นของคนไทยเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นยังฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับบอกว่าทุกฝ่ายขอให้รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวตั้งแต่นโยบายระดับสูงไปจนถึงทหารด่านหน้าเพื่อปกป้องแผ่นดินด้วยหัวใจแห่งความรักชาติแล้วก็พร้อมที่จะแลกด้วยชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยครับ ต้องการสนับสนุนยุคนทีมข่าว Easy ยุคนทีมข่าว Easy News นะครับและสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนทีมงานในต่างจังหวัดและรถข่าวปันสุขที่เราจะได้เอารายได้ที่เกิดขึ้นมาจากการขายสินค้าของเราเนี่ยนะครับไปแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอด สีขาวๆเนี่ยบางครั้งมันติดน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซ เนื้อแดดเดียวทอดเห็นไหมฮะเนื้อสีเข้มๆเลยนะครับ นี่เนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคนนะครับชุดละ295 บาทนะครับน้ำหนัก400 กรัมนะครับ ด้านล่างพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์สุด ลิงก์ไลน์เนี่ยคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ปุ๊บเนี่ยนะฮะระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ทักทีมงานเขาด้วยนะครับว่าสนใจสินค้าตัวไหนจะสนใจเนื้อแดดเดียวทอดหรือว่าหมูแดดเดียวทอดหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์นะครับนั่นก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือไม่ก็ Normal Yukhon ได้นะครับชุดละ295 บาทนะครับถามว่าเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมครับความอร่อยอันดับแรกก่อนมันเป็นสูตรเนื้อแดดเดียวทอดคนเมืองน่าน คนเมืองปัวซึ่งก็คือบ้านเกิดผมเองข้อที่2หมูกับเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยผมพูดมาโดยตลอดนะครับว่าสินค้ามันจะมีความพิเศษกว่าอันอื่นๆเพราะอันอื่นเนี่ย เป็นของชุมชนที่ผมไปทานแล้วมันอร่อย แล้วผมก็รู้จักกับคนที่เขาทำ แต่เนื้อเนี่ยกับหมูเนี่ยผมทำกับเพื่อนผมเองนะครับ ผมทำกับพรรคพวกผมเอง เพราะว่ากินมาแล้วเนี่ยหลายปีนะครับ เรากินกันมาแล้วหลายปี เพราะว่าเรานัดสังสรรค์กัน กินข้าวกัน เราก็จะทำเมนูกับข้าวเมืองเมืองกินกัน หนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับ เนื้อแดดเดียวทอด ชุดละ 295 ผมทำกินกันเลือกเนื้ออย่างดี เพราะว่ากินเองไง กินเองกับคนที่เรารักกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเรา เราก็จะทำออกมาให้ดี เพราะว่าไม่ได้คิดถึงต้นทุนกำไรต้องการกินของอร่อย เราทำเองเราก็จะเลือกของดี แล้วเราก็มั่นใจว่าเราทำกินมาโดยตลอดไง ถ้าไม่อร่อยเราจะกินเหรอครับนึกออกไหมครับ ถ้าไม่อร่อยเราจะกินได้อย่างไร จนท้ายที่สุดเนี่ยพอผมเริ่มมีชื่อเสียงผมก็เลยเอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเองก็คือเนื้อแดดเดียวทอด เป็นของที่ผมชอบรับประทานมากนะครับ ชอบมากนะครับ และที่สำคัญเราใส่ความรู้ความเข้าใจของเราในการทำงานเนี่ยลงไปก็คือความจริงจังครับซีเรียสครับ ทั้งสะอาดอุปกรณ์อุปข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องดีหมดนะต้องซีเรียสต้องจริงจัง และใส่ปรัชญาในการทำของลงไปก็คือทำ pre-order คุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มจัดหาวัตถุดิบ แล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มส่ง ไม่ได้ทำค้างเอาไว้ เพราะนั้นเนี่ยของเหล่านี้เป็นของสดใหม่ รสชาติเยี่ยมนะเหมือนกับที่ยุคลกับพรรคพวกเนี่ยกินอย่างแน่นอนนะครับ วันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะบางวันก็ 20 กว่าชุด บางวันก็ 30 กว่าชุดนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะถ้าจะให้ทำเป็นระดับ 5 6 70 ชุดเนี่ยอันนี้ก็คงไม่ทำก็คงไม่ไหวนะฮะนี่ครับ อันนี้ 295 นะฮะเมื่อกี้พูดถึงเนื้อใช่ไหมฮะ295 สนใจก็เพียงว่าสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ด้านล่าง หรือไม่เอาชัวร์ก็ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนก็ได้ เมื่อกี้พูดถึงเนื้อนะครับ ทีนี้มาดูหมูบ้างสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ 400 กรัม เห็นขาวๆเนี่ยเป็นน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งมันเกาะอยู่นะหมูสีมันจะใสกว่าเห็นไหมครับ แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบหมูหรือชอบเนื้อนะครับ หมูสีมันจะใสกว่านะครับ หมูเนี่ยจะ 250 นะ หมูจะ 250 เนื้อจะ 295เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นหมูนะหมูสีมันจะใสกว่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนะเราแยกอุปกรณ์การทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ถ้าสนใจหมูก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามา หรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็สั่งซื้อกับทีมงาน หรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนก็ได้ นอกจากนั้นเราจะมีสินค้าอีก